นี้เกิด มหาภัยพิบัติที่จังหวัดสงขลาครับน้ำท่วมสูงมากครับ สูงมากจริงๆครับบางที่สูงถึง สี่ถึงห้า เมตรนะครับทำให้พี่น้องประชาชนชาวหาดใหญ่ เดือดร้อนนับแสนรายครับเป็นแสนนะครับไม่ใช่เป็นหมื่น
เป็นแสนครับ เป็นแสนครับ
ครับ ซึ่งมีพี่น้องประชาชนได้ติดต่อขอความช่วยเหลือที่ผมมาเนี่ยแม้ว่าผมจะเป็นเพียงอดีตผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานคร
ครับ
และเป็นอดีตสสบัญชีรายชื่อนะครับ
ครับ
ซึ่งอยู่ห่างจากจังหวัดสงขลามากแต่พี่น้องประชาชนที่ผมรู้จักและที่รู้จักผมเนี่ยได้ติดต่อขอความช่วยเหลือผ่านไลน์มาที่ผมผมก็ประสานงานต่อไปยังประการที่หนึ่งครับไปยังท่านอดีตผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านโชตินรินทร์อดีตผู้ว่าสงขลาและท่านเจษฎาจิตรัตน์ อดีตผู้ว่าการจังหวัดสงขลาสองท่านนะครับและส่งไปให้ฝ่ายการเมือง ซึ่งคือท่านนายกชายซึ่งท่านเป็นอดีตเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ที่จังหวัดสงขลาซึ่งถือว่าท่านเป็นนักการเมืองในพื้นที่นะครับ
อ่าเดชอิดอ่า
ครับและลูกชายท่านเนี่ยยังยืนยันว่าอยู่กับพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งกำลังช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนอยู่ในขณะนี้ซึ่ง เพื่อนผมบางท่านนะครับก็บอกว่ามันหนักหนาสาหัสมากที่สุดตั้งแต่เคยเจอมา มีภาพคลิปนะครับเนี่ยครับที่สดๆครับ
โอ้โห
พี่บันครับวันนี้เลยครับ
ครับ วันนี้เลย โอ้โห
วันนี้เลยครับช่องสิบสามได้มานะครับนี่ครับคือสภาพตัวเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ
โอ้โห ครับ ครับ
คือจะเห็นน้ำ ทุก ที่นะครับและเป็น น้ำที่ มีจำนวนมากมายมหาศาลครับ
อืม
และอีกหลายวันครับกว่าน้ำเหล่านี้จะ ลดลงนะครับแต่ปัญหาในขณะนี้ก็คือว่าพี่น้องที่เดือดร้อน ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเนี่ยครับติดต่อหน่วยราชการนั้นๆไม่ได้ครับเพราะเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้เนี่ยโทรไปไม่มีคนรับโทรไปติดต่อไม่ได้นะครับ พี่น้องเดือดร้อนเนี่ยตั้งแต่เด็กตัวเล็กๆนะครับซึ่งเพิ่งเกิดมานะครับขาดนมผงหรือว่าเด็กที่โตขึ้นมาอีกหน่อยนึง
ครับ
แล้วก็รวมทั้งผู้สูงอายุ ซึ่งไม่น่าเชื่อครับว่าการเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาของรัฐบาลนั้น ประสบความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง
อื้อฮือ
คือผมก็ไม่ทราบว่าท่าน อนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี ท่านบริหารประเทศชาติอย่างไรครับปล่อยให้พี่น้องชาวใต้ ต้องอดข้าวตาย
อืม
ต้องอยู่บนหลังคา สี่วันห้าวันโดย ไม่สามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลือได้ถึง ไม่สามารถนำให้พี่น้องประชาชนออกมาจากในพื้นที่ได้ ท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านปัจจุบันท่านประกาศให้คนอพยพตอนสามทุ่ม แต่ว่าสี่ทุ่มเนี่ยน้ำเต็มเมืองแล้ว คนไม่สามารถที่จะอพยพได้ทันเพราะไม่มียานพาหนะให้พี่น้องประชาชน ไปรับถึงบ้านหรือไปรับพี่น้องประชาชนในจุดที่ที่พึงรับได้นะครับและทราบจากคุณจุรีซึ่งเป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ คุณจุรีก็บอกว่า มีพี่น้องประชาชนเนี่ยต้องการความช่วยเหลือนับหมื่นรายแต่ว่า ไม่สามารถที่จะมีเรือ หรือมีพาหนะ เจ็ตสกีหรืออะไรก็สุดแท้แต่นะครับที่จะไปรับและบริการอย่างเพียงพอได้และผู้มาจากต่างจังหวัดที่เข้าไปช่วยที่หาดใหญ่นั้นก็ไม่สามารถที่จะ ไปได้ถูกเนื่องจากว่าไม่มีคนในพื้นที่นำพาไป แต่ตรงนี้ครับเมื่อมองจากมุมสูงเราจะเห็นว่าภาพของเฮลิคอปเตอร์ ซึ่งได้ ตระเวนถ่ายภาพ ในพื้นที่น้ำท่วม เนี่ยครับของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานั้น
ครับ
จะเห็นว่า เป็นมหาภัยพิบัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับที่ ตั้งแต่ผมเกิดมา
ครับ
หกสิบ ปีนะครับในปีนี้เห็นว่าหาดใหญ่เนี่ยหนักหน่วงที่สุด และ ความช่วยเหลือจากรัฐบาลนั้น ทั้ง ไม่เป็นระบบมั่ว และไม่สามารถที่จะช่วยเหลือได้อย่างทั่วถึงเห็นว่ามีพี่น้องประชาชนตายเป็นจำนวนมากซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ทราบตัวเลขที่แน่ชัดว่าตายเท่าไหร่
เขาไม่เปิดเผยครับ เออแปลกดี
ครับไม่เปิดเผยไม่ได้ครับ
ก็เนี่ยยังไม่เปิดเผยไง
ครับ
สรยุทธ์ถามเมื่อเช้าเลยเขาไม่เปิดเผย
ผม ครับผมก็เรียกร้องให้นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีนะครับได้เปิดเผยตัวเลขผู้เสียชีวิต ทั้งหมดนะครับในพื้นที่ภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนที่ถูกน้ำท่วมก็ตามเพราะเขาเหล่านั้นก็คือคนไทยเป็นพี่น้องคนไทยเป็นพี่น้องชาวใต้ของพวกเราทุกคนคือนายอนุทินชาญวีรกูลเนี่ย ถ้าว่าไปแล้วในสมัยที่เกิดโควิด สิบเก้า
โอ้โห
นะครับก็สุดเละเทะ คือนายอนุทินชาญวีรกูล ในการแก้ไขสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในสมัยที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนั้น
ครับ
จะเห็นว่าก็ไม่เป็นระบบ เช่นกันครับ เขาไม่เคยทำงานอย่างเป็นระบบ เพราะอะไรครับสะท้อนให้เห็นจากที่ไหนครับจากการที่ เขาเคยมีผลงาน ก็คือบริษัทชิโนไทยเอนจิเนียริ่ง แอนด์คอนสตรักชั่นจำกัดวงเล็บมหาชนซึ่งเป็นบริษัทของเขา ในอดีตเนี่ยเขาเป็น ซี อี โอ เลยครับ
คนเดียวเลย
ครับและเขาเนี่ยยังไปอภิปรายที่สมาคม
อ่า
นักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยซึ่งจัดโดยคุณอดุลเขียวบริบูรณ์
ครับ
ของคณะกรรมการญาติวีรชนจัดเรื่องการทุจริตการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่เนี่ยครับ นายอนุทินยัง ลงในสื่ออินเทอร์เน็ตบอกว่า การจัดครั้งนี้เนี่ย ให้จัดไป แต่ว่า กรุณานำรถขนศพมาด้วย
เออ
ครับก็ไม่ทราบว่าขู่ใครเพราะว่าผมกับท่านวิราชจันทร์พิทักษ์
เออ อืม
ก็ไปกันทั้งสองคนแต่เมื่อไปถึงครับมีคนงานชิโนไทยเป็นร้อยคน
เออ อืม
นับร้อยคนทั้งข้างบนข้างล่าง ข้างข้างล่างก็คือบริเวณลานจอดรถของสมาคมนักข่าว
ครับ
และชั้นสองก็คือเป็นที่อภิปรายไปยืนเต็มไปหมด พวกเราเป็นหมูไม่กลัวน้ำร้อนครับเราก็ไม่เกรงกลัวอะไรทั้งสิ้น และไปพูดด้วยเหตุด้วยผลและนายอนุทินก็เป็นผู้อภิปรายด้วยตนเอง
เออ
จะบอกว่าตัวตัวเองไม่ใช่เจ้าของบริษัทก็คงไม่ได้เพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้อภิปรายในวันนั้นนะครับและยังมีคุณ
เออ อืม
ท่านอาจารย์ต่อศักดิ์ นะครับ ซึ่งท่านอาจารย์ ต่อต่อตระกูล
อ๋อต่อตระกูลยมนาคต่อตระกูลยมนาคครับ
ต่อตระกูลยมนาถนะครับประธานโทษ
อ่า
ผมผมก็ไปพูดชื่อผิดนะครับ
อ่าต่อตระกูลเป็นวิศวกร
อ่า
อ่า
ท่านอาจารย์ต่อตระกูลก็ไปอภิปรายด้วยนะครับ
อ่า
และเราพูดกันด้วยเหตุด้วยผล ตั้งแต่ตอนนั้นนะครับซึ่งยังไม่มีโควิด สิบเก้า ด้วยซ้ำ และจนบัดนี้ เนี่ยครับฝนตกทีไรน้ำรั่วทุกครั้งทุกทีนะครับนั่นนะครับฉันใดก็ฉันนั้นถ้าท่านคิดว่าเขาทำงานเป็นระบบทำไมสภาถึงสร้างและชำรุดทรุดโทรม
ครับ ครับ
สภาถึงสร้างแล้วไม่ตรงปกไม่ตรงแบบ
ครับ
นะครับหรือแม้แต่ รถไฟฟ้าใต้ดินที่ธรณีสูบไปเมื่อ เดือนที่แล้ว
โอ้โห
ที่หน้าโรงพยาบาลวชิระนะครับ
เรียบร้อยแฟลตตำรวจเจ๊งเลย
ครับนั่นก็คือผลงานของ บริษัทของ นายอนุทินชาญวีรกูลเช่นเดียวกันใช่หรือไม่
อืม อืม
หรือแม้แต่อุโมงค์ส่งน้ำหนองบอน ของกทม ที่พัง ไปดูนะครับว่าชื่อบริษัทชิโนไทยเอนจิเนียริ่งเป็นเจ้าของ โครงการนี้หรือไม่
อืม
หรือ รถไฟลอยฟ้า
อ่า
เส้นจรัญสนิทวงศ์ท่าพระ ซึ่งรื้อถนนของกทมซึ่งเป็นถนนคอนกรีต รื้อถนนกทมกทมสร้างรถไฟฟ้าแล้วเวลาคืนผิวการจราจรกลายเป็นยางมะตอย
<laughs>
คือมันคนละสเปคกัน
เออ
แล้วผมก็ไม่ทราบว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยท่านรับมอบงานได้อย่างไรหรือการไฟฟ้า
เออ
ขนส่งมวลชนรถองค์การรถไฟฟ้าท่านรับมอบงานได้อย่างไรหรือฝ่ายตรวจสอบเนี่ยท่านทำอย่างนี้ได้อย่างไร
อืม
ก็นี่คือผลงานของ บริษัทของท่านนายกรัฐมนตรีทั้งสิ้น เมื่อกลับมาดูการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ ชาวบ้านเขาใช้คำว่ามั่ว
อืม
และไม่สามารถที่จะพึ่งพาภาครัฐได้แต่กลับมี พี่น้องเอกชนนะครับพี่น้องที่เสียสละ เวลาเสียสละแรงงานลงไปช่วยพี่น้องประชาชนคือประชาชนช่วยประชาชนกันเอง
ใช่เห็นไอ้พวกเจ็ตสกีแหละคนดังเท่านั้นแหละอ่านั่นแหละ
ครับ ก็ต้องขอบคุณบรรดา พี่ๆดารา
เออ
นักแสดงหรือพี่ๆเหล่านั้นทุกท่านนะครับ
ไอ้บินก็ไปนะครับโอ้ไปกันเยอะแยะเลยฮะไอ้บุ๋มก็ไปโอ้โหไปกันเพียบเลยครับ
ครับ ครับ และ การที่น้ำท่วมหาดใหญ่นะครับ ก่อนหน้านี้ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลนครหาดใหญ่
ครับ
ก็ออกมายืนยันว่า มีมาตรการในการรองรับหรือเตรียมการในการป้องกันน้ำท่วมขอให้พี่น้องชาวหาดใหญ่สบายใจได้ แต่หลังจากนั้นไม่กี่วันครับ น้ำท่วมมากกว่าในอดีตเสียอีก คือตั้งแต่เกิดมาผมก็เพิ่งเคยเห็นว่าหาดใหญ่น้ำท่วมสูงมากขนาดนี้และนานขนาดนี้ปัญหาในขณะนี้ก็คือว่าพี่น้องที่ยังติดอยู่ ตามบ้านเรือนต่างๆไม่ว่าจะเป็นบ้าน สองชั้นหรือว่าตึกแถวหรือว่าคอนโด หรืออพาร์ตเมนต์ คือติดอยู่เป็นจำนวนนับแสนคน
บนหลังคาด้วยแหมมันทารุณจริงๆเลย
ครับ เราเราจะทำยังไงที่จะให้อาหารเนี่ยได้ไปถึง พี่น้องเหล่านั้น และรวมทั้ง ยารักษาโรคซึ่ง พี่น้องได้เสียชีวิต ในเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยจำนวนหลายสิบท่านแต่มีการปกปิดตัวเลข
เออ
ซึ่ง ผมคิดว่า ท่านนายกรัฐมนตรีถ้าท่านไม่มีความสามารถในการบริหารราชการแผ่นดิน ท่านไม่ต้องรอ